เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ EP นี้ชัยนำเสนอแนวทางโค้งสุดท้าย เลขนำโชค ยี่ปั๊วทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดงนะครับงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 67 ครับนำมาฝาก แบบแรกครับไปดูทีเด็ดเจ้าพ่อปากแดงนะครับเป็นปกนะครับให้ชุดเด่นเลขสวยมา เด่น 5 เด่น 7 และก็เด่น 6 มาครับ ไปดูใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นเลขนำโชคนะครับ ให้เด่น 6 กับเด่น 0 มา 6 7 6 3 6 1 6 2 0 7 0 3 0 1 0 2 5 7 5 3 5 1 และก็ 52 มานะครับ ใบต่อไปครับไปดูโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่ 16 นี้นะครับ ให้เด่น 4 กับเด่น 6 เด่นจะเป็นเด่น 4 นะครับ 4 1 4 3 4 5 4 7 6 1 6 3 6 5 6 7 6 4 5 8 4 7 1 6 5 9 6 7 เด่นใต้นะครับให้ 5 กับ 7 มาครับ 5 3 5 4 5 6 5 8 7 3 7 6 7 4 และก็ 7 8 ครับ ต่อไปเป็นยี่ปั๊วนะครับ ยี่ปั๊วให้ชุดเด่นเลขสวย 2 4 5 และ 0 มาเด่น 4 รอง 5 มานะครับ 1 4 5 3 4 5 7 4 5 9 4 5 0 4 9 2 4 9 6 4 9 8 4 9 4 4 5 4 4 9 ครับ ระวัง 44 และ 55 ชุด 2 ตัวจะเป็น 42 45 48 46 49 50 51 53 57 59 25 28 29 26 23 และ 22